ฮาเลลูยา ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะไม่หยุดที่จะ นมัสการพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้า ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ เราจะนมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ เราจะประกาศความเชื่อของเรา ที่มีต่อพระสัญญาของพระองค์ ในความสัมพันธ์ของเราต่อพระเจ้า เราจะไม่สงสัย เราจะไม่กลัว แต่เราจะเชื่อ พระวจนะ และพระสัญญาของพระเจ้าที่อยู่ในพระวจนะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาเช่นนี้ และข้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้พระองค์นั้น ได้รับพระเกียรติ เหนือชีวิตของเรา ด้วยการที่ข้าพระองค์นั้น จะสรรเสริญพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ไม่ว่าสถานการณ์อย่างไร ข้าพระองค์จะไม่ปล่อยให้ศัตรู เยาะเย้ยพระองค์ ข้าพระองค์จะเป็นดังพระแก้วทหาร ที่ยืนอยู่ ต่อศัตรู ด้วยความเข้มแข็งและด้วยความกล้าหาญ ข้าพระองค์จะไม่ยอมปล่อยให้ศัตรู มีชัยชนะ เหนืออาณาจักรของพระเจ้า ลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำลายพระเกียรติของพระเจ้า เมื่อประชากรของพระเจ้าเป็นเช่นใด เมื่อประชากรของพระเจ้า อุดมสมบูรณ์ มั่งมี สุขภาพดี และเต็มด้วยพระพร พระเกียรติ จะเป็นของพระองค์ และข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในเช้าวันนี้ ให้ประชากรของพระเจ้า เต็มด้วยพระพร ขอพระพรของพระเจ้าเทลงมาเหนือประชากรของพระเจ้าที่เชื่อและวางใจในพระองค์ในเช้าวันนี้ คนมากหลาย ที่ปฏิเสธความจริงของพระเจ้า จะหันกลับมาหาพระเจ้าและอยากจะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า ขอพระองค์ใช้พวกเรา ขอพระองค์อวยพรพี่น้องคริสเตียน ผู้ที่เชื่อและออกพระนามของพระเยซู ให้ชีวิตของเขา ได้รับการอวยพร ขอพระเจ้าต่อสู้กับปัญหา ที่จู่โจมเข้ามา ขอพระองค์ประทานกำลังให้กับพวกเขา ให้พวกเขามีชัยชนะ กองทัพของพระเจ้าจะไม่พ่ายแพ้ ขอพระองค์ฝึกเราทั้งหลายที่นี่ ให้เป็นนักรบ ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง ใช้ข้าพระองค์เถิด ประทานความเข้มแข็ง ความชื่นชมยินดี พระพร การเจิม ฤทธิ์เดช ขอพระเกียรติทั้งสิ้น จะกลับเป็นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้คนมากหลายที่จะเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เพราะเขารู้ว่า นี่คืออาณาจักรที่ดีที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นด้วยสง่าราศีที่สุด พี่น้องที่รักยิ่ง ข้าพเจ้าขอหนุนใจท่าน ให้เป็นดังทหารของพระเจ้า ให้พระองค์ประดับท่านด้วยเกียรติยศ ด้วยความมั่งคั่ง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่งมีพูนสุข เพื่อท่าน จะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ อย่าดำเนินชีวิตเหมือนอย่างคนในโลกนี้ จงเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ด้วยความเชื่อ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ไม่ว่าวันนี้ท่านจะ มีสถานะอย่างไร ท่านจะเป็นทหารของพระองค์ ท่านเป็นทหารขององค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรชีวิตของท่าน คาดหวังจากพระเจ้าด้วยกันนะ ใช้ข้าพระองค์เถิดบอกพระเจ้าใช้ข้าพระองค์เถิด ใช้ข้าพระองค์เถิด ให้ข้าพระองค์เข้มแข็ง ให้ข้าพระองค์เต็มด้วยพระพร ให้ชีวิตของข้าพระองค์อุดมสมบูรณ์พูนสุข เพราะชีวิตที่ไม่มีพระพร ไม่สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ ข้าพระองค์ไม่ได้บ้าพระพร ข้าพระองค์ไม่ได้รักเงินทอง แต่ข้าพระองค์รักพระยาเวห์ และข้าพระองค์อยากจะมีชีวิตที่ บริบูรณ์ ขอพระองค์ตรวจหัวใจของข้าพระองค์เถิด หากท่าทีแรงจูงใจของข้าพระองค์รักเงินทอง เช้าวันนี้ขอพระวิญญาณเข้ามา ตัดแต่งผ่าตัด นำสิ่งไม่ดีออกไปจากจิตใจของข้าพระองค์ สร้างใจใหม่ หากใจของข้าพระองค์นั้นลุ่มหลงกับเงินทอง หากใจของข้าพระองค์นั้นหวังแต่เกียรติยศ แต่หากหัวใจของข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์นั้น ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าและให้พระเจ้าฉายพระแสงของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพร อวยพระพร พระองค์ต้องการภาชนะ พระองค์ต้องการตัวแทนของพระองค์พระองค์ต้องการปากของพระองค์พระองค์ต้องการมือ ที่จะเป็นมือให้กับพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่า มีคนจำนวนหนึ่ง ที่สามารถจะเป็นเช่นนี้เพื่อพระองค์ได้ คนที่ตัดสินใจว่าชีวิตจะอยู่เพื่อพระเจ้า คนที่ตัดสินใจว่าเงินที่พระเจ้าให้ก็คือเงินของพระเจ้า และเขาจะใช้ตามที่พระเจ้าปรารถนา คนที่ไม่รักเงินทอง คนที่รักพระเจ้ามากกว่าเงินทอง คนที่เกรงกลัวพระเจ้า คนที่ดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อ คนงานที่พระเจ้าทรงเห็นว่าใช้การได้ คนที่จะไม่หลงไปกับพระพร คนที่จะไม่ถูกซื้อได้ด้วยเงินหรือเกียรติยศ หรือความสำเร็จ แต่เขายังคงถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าอยู่เสมอ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว และขอพระองค์ชันสูตรจิตใจ ลูกไม่อาจบอกว่า เราทุกคนจะมีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์อย่างนั้นทุกคน แต่หากเรามี ความตั้งใจ แต่มีบางอย่าง ที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ เพื่อเราจะเป็นคนที่เป็นภาชนะที่สะอาดเป็นภาชนะที่ไม่รั่วเป็นภาชนะที่ไม่อุดตัน เวลานี้เป็นเวลาที่ดี ที่พระวิญญาณจะแทรกแซง เคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะ อย่าให้เราปฏิบัติเงินทองอย่าให้ใจรักเรารักเงินทอง เพื่อพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเรา ขอหัวใจอย่างอับราฮัม ขอหัวใจอย่างพระเยซูคริสต์ ขอหัวใจที่บริสุทธิ์ เราเป็นเพียงแค่ผู้อารักขา เงินทุกบาทเป็นของพระเจ้า ทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของพระเจ้า เราเป็นเพียงแค่ผู้อารักขา เราเป็นเพียงแค่ บ่าว เราเป็นผู้รับใช้ แต่พระเจ้าทรงเป็นจอมเจ้านาย และพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกอย่าง อย่าให้เราหวงแหน สิ่งเหล่านั้น ธนบัตรหรือเงิน หากโยนเข้าไปในกองไฟ มันก็มอดไหม้ เงินไม่ใช่พระเจ้า ใบปริญญากี่ใบ โยนลงไปในกองไฟ ก็เป็นแค่เถ้าถ่าน ไม่มีสิ่งใดที่รังและยั่งยืนในโลกนี้ เพราะเหตุนี้เราจึงไม่ควรปฏิบัติสิ่งเหล่านั้น แต่เราควรที่จะปฏิบัติพระเจ้า ที่เป็นนิรันดร์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าขอพระองค์เปิดตาใจ สำแดง และเปลี่ยนหัวใจของเรา คนในโลกนี้บอกว่าเงินคือพระเจ้า เขาจึง วิ่งไล่ตามเงินทอง ทำงานอย่างหนักเหน็ดเหนื่อยเพื่อสะสมเงินทอง แต่เขา หลงลืมบางสิ่งบางอย่าง ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะให้เราเป็นคนที่มีปัญญามีสติปัญญาและรู้ว่าควรจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างไร อย่าให้เรากลายเป็นคนโง่เขลา ให้เราเป็นคนที่มีปัญญาและรู้ว่าเราควรจะใช้ทรัพย์สมบัติ อธรรมก็คือทรัพย์สมบัติที่เพียงแค่อยู่ในโลกนี้เท่านั้น เอาไปสวรรค์ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว เราควรจะใช้มันอย่างไร ขอพระองค์สำแดงกับผู้ที่ยอมจำนน ขอพระองค์สำแดงกับผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะทุกอย่างคือสมบัติของ องค์จอมกษัตริย์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ลูกอยากจะมีสติกเกอร์หรือมีป้ายที่ติดและบอกว่านี่คือของพระเจ้านี่คือของพระเจ้านี่คือของพระเจ้าเพื่อเราจะไม่หลงลืมตัว และคิดว่าเป็นของของเราเอง ขอพระองค์เมตตาแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ให้เขาถ่อมตัวลง เพื่อพระองค์จะยกเขาขึ้น คนที่ยกตัวเองขึ้นจะต้องถูกกดลง แต่คนที่ถ่อมตัวลง จะได้รับการยกชู และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคน ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว สรรเสริญ เยินยอพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน